이시영 현재 ugly Korean 비매너라는 상황.
ข่าวนี้กำลังเป็นกระแสมากที่เกาหลีใต้นะ
시험관 시술을 통해 전 남편의 아이를 임신해 화제를 모은 배우 이시영이 식당 예절이라는 또 다른 논란에 휩싸였습니다.
คะลุมยำ กันใหญ่เลย ทุกคนฟังก่อนแล้วมาช่วยกันคิดว่าเอ๊ะ
이시영은 미국 롱아일랜드를 방문해
อันนี้มันเหมาะ สมเหมาะควรหรือเปล่านะ คะ
여기 정말 너무 예쁜 레스토랑이에요.
อีชียองค่ะดาราสาวยังสวย
내년에도 여긴 꼭 가야지라는 글과 영상을 올렸는데 이시영은 아들 그리고 남자 지인과 함께 식사를 한
คือชียังสวยจริงๆนะ แล้วก็มี ลูกชายแล้วด้วย แล้วก็ล่าสุดเพิ่ง ประกาศ นะว่าท้องลูกคนที่สองใช่ไหมคะ
이시영은 식당 전체 view를 촬영하기 위해 자신 근처가 아닌 외국인 여성 테이블 근처에 카메라를 설치했고 모자이크 없이 여성의 얼굴과 식사 장면이 그대로 노출됐는데요.
ชีก็ไปกินลมชมวิวอยู่ ที่ยู เอส เอนะคะ มันก็สวยและเป็น อิน ฟูก็ถ่ายทอดออก มาดูเหมือนจะไม่มี อะไรใช่ไหม แต่สังเกตการตั้งกล้องหรือ เปล่าว่าทำไมกล้องเนี่ย
외국인 여성은 불편한 듯 선글라스를 착용하기 시작했습니다.
เห็นไปยันโต๊ะเธอแล้วก็โต๊ะที่อยู่ ข้างหน้าด้วยนะ
뿐만 아니라 이시영의 아들은 가만히 자리에 앉아 식사를 하지 않고 춤을 추고 계속해서 움직이는 모습을 보였고
คะ ก็บอกเลย ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเธอตั้ง กล้อง ผ่าน โต๊ะอาหารคนอื่นนะ คะ
외국인 여성은 상황이 언짢은 듯 이시영 아들과 카메라를 응시했습니다.
อันนี้ เป็นสิ่งที่ถูก จับตามาก และจะเห็นว่าฝรั่งคนนี้
이에 누리꾼들은 상식이 이시영인 줄은 몰랐다.
หันมามองหลายครั้งหลายหน มากๆนะคะ
외국에선 절대 있을 수 없는 일이다.
รวมไปถึง ไม่สบายใจจนถึงขั้นต้องหยิบแว่นขึ้นมา
속으로 엄청 욕했을 거야. 외국인 여성분 우리가 중국인 볼 때의 시선을 하고 계시네요.
ใส่ แล้วก็มอง ไปที่ลูกชายของเธอที่กระโดดโลดเต้น
나라망신이다. 라는 반응을 보였습니다.
ก็คิดว่าน่าจะเสียงดังแล้วก็อาจจะไปรบกวนคนอื่นเขานะคะ คนเกาหลีใต้ก็เลยตอนนี้คอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าไม่สมควรที่ชีจะทำแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศด้วย ก็มีคนเข้าใจผิดเยอะค่ะว่าเป็นทั้งอ่ะคนจีน คนเกาหลี คนอะไรนะคะ แต่เขาก็บอกว่ายิ่งเป็นคนดังเนี่ยยิ่งไม่ควรทำแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะ